พระธรรม1ยอห์นพระธรรมแห่งความรักและความจริงของพระเจ้า พระธรรม1ยอห์นเป็นจดหมายที่อัครทูตยอห์นเขียนขึ้นเพื่อหนุนใจให้ยึดมั่นและใช้ความรักและความจริงของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต ยอห์นเริ่มต้นด้วยการเน้นความจริงของการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งผู้ที่สามัคคีธรรมกับพระเจ้าจะดำเนินชีวิตในความสว่างสารภาพบาปเพื่อรับการอภัยและจะได้รับการชำระจากพระเจ้ายอห์นชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราเผชิญกับการทดลองพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้วิงวอนต่อพระบิดาแทนเรายอห์นหนุนใจให้รักกันและเตือนไม่ให้ยึดติดกับค่านิยมของโลกยอห์นทำให้เรามั่นใจว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าเพราะเราอยู่ในพระองค์และพระองค์ทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมในฐานะบุตรเราจึงสมควรสำแดงความรักแท้ต่อพี่น้องผู้เป็นบุตรของพระเจ้าเช่นกันความสำคัญของความรักได้แสดงไว้อย่างสวยงามใน1ยอห์นซึ่งเราสามารถนำความรักมาแยกแยะความจริงจากความเท็จได้โดยตระหนักว่าพระเจ้าเป็นความรักดังนั้นลูกของพระเจ้าแท้จะมีความรักแท้รักกันอย่างจริงใจพระธรรม1ยอห์นพูดถึงความเชื่อในพระคริสต์ว่าเป็นความเชื่อที่มีชัยต่อโลกผู้ที่เชื่อในพระคริสต์จะเกิดใหม่ในพระเจ้าพวกเขาจะมีชีวิตนิรันดร์และพระเจ้าจะทรงคุ้มครองรักษาพวกเขาพระธรรม1ยอห์นท้าทายให้เราดำเนินชีวิตในความสว่างสารภาพบาปของเราและรักผู้อื่นเหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักเราให้เราหลีกห่างจากคำสอนเท็จที่อาจจะทำให้เราหลงผิดให้เรายึดมั่นในความรักและความจริงของพระเจ้าดำเนินชีวิตในความชอบธรรมและความรักที่แท้จริงและสำแดงความเชื่อที่มั่นคงซึ่งจะนำเราไปพบกับความมีชัยในพระคริสต์ขอพระเยซูคริสต์ผู้เป็นความรักและความจริงอวยพระพรคุณครับ